ดูตัวอย่างเจ้าสรกานิสากยะเป็นผู้ทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ กินเหล้า แต่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ตายแล้วพระองค์พยากรณ์ว่าเป็นโสดาบัน เพื่อนของเจ้าสรกานิบอกว่า ถ้าพระพุทธเจ้าพยากรณ์อย่างนี้ มันก็เป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วมั้งเนี่ยแต่เพื่อนเจ้าสรกานิเป็นใครตถาคตเป็นใครพระองค์บอกอธิบายว่าการที่คนเนี่ย มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวเนี่ยการที่จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้ และคำตอบขยักที่สองของพระองค์บอกว่า เจ้าสรกานินั้นสมาทานสิกขา ในการแห่งมรณะ ก่อนตายเจ้าสรกานิตั้งใจรักษาสิกขาบท สมาทานสิกขาบทอย่างบริบูรณ์ ครบองค์โสดาบันพอดีคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เห็นไหม แต่เพื่อนๆของเจ้าสรกานิไม่รู้วาระจิต ของเจ้าสรกานิในการแห่งมรณะมรณกาเลซึ่งพระพุทธเจ้ารู้